ที่ World Star เราให้ทางด้านเซนผลิตมาให้เนี่ยมันเป็นดีท็อกพิเศษกว่าที่อื่นเป็นดีท็อกที่พิเศษเพราะเป็นดีท็อกที่แยกตามกรุ๊ปเลือดโดยปกติแล้วเนี่ยดีท็อกทั่วไปที่เราเจอมีเยอะแยะนะครับดีท็อกกินแล้วถ่ายดีกินแล้วถ่ายรุนแรงอันนั้นน่ะเขาใส่ส้มแขกอย่าไปกินผมห้ามนะครับเพราะว่าถ้าคุณกินบ่อยๆกินติดกันเมื่อไหร่เนี่ยถ้าหยุดกินเมื่อไหร่เนี่ยท้องผูกเลยส้มแขกถามว่ามีประโยชน์ไหมมีแต่มันกินต่อเนื่องกันจะกลายเป็นโทษเพราะว่าอย่างกระทรวงสาธารณสุขหรืออย.เขาก็รู้ว่ากินต่อเนื่องไปเนี่ยมันไม่ดีอย่างโรงพยาบาลก็แจกตัวส้มแขกมาให้พระนะที่ท้องผูกท่านฉันพอฉันเข้าไปเสร็จถ่ายดีถ่ายดีถ่ายดีแต่หยุดไม่ได้ถ้าวันไหนหยุดท้องผูกมันก็เลยมีผลเสียว่าถ้าการถ่ายแบบนั้นจะทำให้ลำไส้มันเคยตัวถ้าไม่มีตัวกระตุ้นรุนแรงเหมือนตัวส้มแขกเนี่ยจะทำให้แย่เกินไปเพราะฉะนั้นควรจะหาตัวกระตุ้นที่มันต่ำๆกว่านี้แล้วก็ปรับพร้อมกับปรับสมดุลในเรื่องของการย่อยให้ดีด้วยอันนี้แหละคือเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางเซนได้ผลิตขึ้นมาให้เราฉะนั้นการแยกตามกรุ๊ปเลือดสำคัญคือเพื่อปรับสมดุลของการย่อยให้กลับมาสู่ปกติที่ดีขึ้นสำหรับคนที่ระบบการย่อยการขับถ่ายผิดปกตินี่คือหน้าที่ของตัวนิรีนของเรานะครับเพราะฉะนั้นการดีท็อกคำว่าดีท็อกคือล้างพิษคำว่าดีท็อกคือล้างพิษล้างของเสียแต่ไม่ใช่ดีท็อกคือถ่ายให้ของเสียถ่ายออกไปอย่างเดียวแต่ร่างกายเรายังมีสารเคมียังมีสารที่ไม่ดีจะว่าพูดเป็นสารพิษก็ได้แต่มันไม่ได้เป็นพิษรุนแรงแต่มันสะสมนะครับอยู่ที่ผนังลำไส้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยคนไทยเราเนี่ยกินเนื้อสัตว์เยอะโดยเฉพาะผู้สูงอายุใครที่กินเนื้อสัตว์เยอะมันจะสะสมที่ลำไส้ใหญ่แล้วมันไปไม่หมดมันก็เกิดการแบ่งเซลล์ผิดปกติกลายเป็นมะเร็งลำไส้กันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนิรีนจึงเป็นตัวจุดเริ่มต้นของการดีท็อกซ์ลำไส้ที่ดีเป็นการล้างพิษที่ดีช่วยให้ระบบการย่อยการขับถ่ายกลับมาคือสภาพที่ดีแต่ผู้ที่เป็นหรือผู้ที่สูงอายุมันก็ต้องกินพืชผัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกินเนื้อสัตว์แค่ สามสิบ พอเพราะฉะนั้นตัวนี้คือเป็นตัวป้องกันแล้วก็เป็นตัวล้างพื้นฐานล้างสิ่งที่ไม่ดีพื้นฐานให้ร่างกายของเราทางนิรีนของเราเนี่ยทางทางเบอร์ตาเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวตัวโปรมาให้เราใส่ตัว P มาให้โปรก็คือตัวจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์ถามว่าดีไหมดีแต่ใส่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ดีนะเหมือนกับเราเราเรากินนมเปรี้ยวเปรี้ยวมีมีตัวแลคโตบาซิลลัสก็ใส่กินเข้าไปเพื่ออะไรครับเพื่อไปย่อยน้ำตาลแลคโตสที่มาจากนมเพราะฉะนั้นบางคนที่กินนมไม่ได้กินนมแล้วไม่ย่อยพอไม่ย่อยเสร็จมันเกิดการย้อนสอนขึ้นมาก็คืออาเจียนอาจจะเราก็เคยให้ใส่ตัวแลคโตบาซิลลัสเข้าไปนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนอันนั้นนี่คือคือเป็นเหตุผลหนึ่งถามว่าดีไหมดีแต่ถามว่านมเปรี้ยวต้องต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นถ้าทำมาแบบเนี้ยเราเก็บไว้ในรถเนี่ยทำให้ตัวโปรไบโอติกมันจะมันมันจะสูญเสียมันจะตายไปแล้วก็ใส่แต่พรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารจุลินทรีย์แต่โชคดีที่ว่าในนิรีของเราเนี่ยใส่นวัตกรรม FIR ลงมาด้วยจึงทำให้ กระตุ้นการทำงานของตัวโปรไบโอติกที่ดีนะครับพร้อมกับตัวพรีไบโอติกนั้นใส่มาหลายอย่างมาก สี่ห้า อย่างเยอะมากเยอะกว่าทุกที่เลยแล้วก็ตัวที่มันเ, เรียกว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับพร้อมกับใส่ตัวไตรเปปไทด์นะครับซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ที่ดีจากปลาทะเลถือว่าเป็นคอลลาเจนที่ใกล้เคียงกับคอลลาเจนในในในร่างกายมนุษย์มากที่สุดนะครับเขาเอาตัวนี้มามาใช้นะแล้วก็ไปเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ด้วยซึ่งเป็นการดูดซึมที่ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปประมาณร้อยเท่านะพร้อมกับมี FIR ก็เกิดการดูดซึมที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีตัวใส่ลงไปเพื่อป้องกันการเกิดเ, เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดของเราดูแลตามแต่ละกรุ๊ปเลือดของเรามาเป็นอย่างนั้นอันนี้เรามาดูกันนะครับวันนี้จะแยกรายละเอียดแต่ละกรุ๊ปเลือดให้ฟังว่าเอ๊ะที่เขาใส่มาเนี่ยมันช่วยยังไงแล้วมันด้วยเหตุผลอะไรนะครับโดยเริ่มต้นแล้วเนี่ยกรุ๊ป O เนี่ยเป็นกรุ๊ปที่ย่อยพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตพวกน้ำตาลไม่ดีเพราะฉะนั้นใครที่เป็นกรุ๊ป O เนี่ยสังเกตว่ากินพวกแป้งหนักๆมากๆเนี่ยจะไม่ค่อยย่อยแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันได้โดยเฉพาะไขมันพอกตับแล้วถ้าเกิดปล่อยให้มันเกิดการอักเสบที่ตับมากๆทำให้เกิดการตับแข็งได้แล้วก็เกิดไขมันในหลอดเลือดได้แต่กรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี สามกรุ๊ปนี้ก็จะมีการย่อยนี้ต่างกันโดยกรุ๊ป A เนี่ยก็จะย่อยเนื้อสัตว์ไม่ค่อยดีกรุ๊ป B ก็ไม่ค่อยดีแต่กรุ๊ป B ย่อยเนื้อสัตว์เนี่ยแย่กว่ากรุ๊ป A กรุ๊ป เอ บี ก็ผสมกันระหว่าง A กับ B ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นกรุ๊ป เอ บี แสดงว่าพ่อหรือแม่เนี่ยต้องเป็นคนใดคนหนึ่งต้องเป็นกรุ๊ป A อีกคนต้องเป็นกรุ๊ป B เพราะฉะนั้นกรุ๊ป เอ บี จะเป็นกรุ๊ปที่ย่อยเนื้อสัตว์ก็ไม่ค่อยดีการย่อยแป้งก็ไม่ค่อยดีเหมือนกรุ๊ป A แต่ยังย่อยแป้งได้ดีกว่ากรุ๊ป O อ่ะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกรุ๊ปทั้งกรุ๊ป A และกรุ๊ป เอ บี ก็มีสิทธิ์ที่จะมีไขมันพอกตับได้ทั้งคู่นะถ้าเกิดกินกินแป้งเยอะเกินไปส่วนกรุ๊ป B ย่อยเนื้อสัตว์แย่ที่สุดนะครับก็มีโอกาสที่จะมีไขมันพอกตับได้ถ้ากินพวกไขมันจากสัตว์เยอะเกินไปส่วนแป้งก็อาจจะกินเยอะกว่าทั้งสามกรุ๊ปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมากไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องของการกินอันนี้เป็นอย่างนั้นเขาก็ทำมาให้เราเนี่ยสามารถที่จะระบบการย่อยให้มันดีขึ้นนะครับแล้วระบบการขับถ่ายก็จะดีตามมาไม่จำเป็นต้องไปใส่ ตัวส้มแขกนะครับตอนนี้เรามาดูกันว่าเริ่มต้นเขาใส่อะไรมาบ้างจากการเริ่มต้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ตัวนวัตกรรม FIR ซึ่งทางดรคิมดรกิ่งท่านวิจัยออกมาแล้วก็ได้นวัตกรรมเนี่ยรางวัลเหรียญทองตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของ นวัตกรรมต่างๆที่เอาไปประกวดจนได้รางวัลเหรียญทอง โดยเริ่มต้นนั้นตัว FIR ก็คือฟาอินฟราเรดนะครับฟาอินฟราเรดก็คือรังสีสีแดงนะที่มันอยู่ห่างไกลจากรังสีสีแดงที่เราเห็นมันไกลออกไปหน่อยรังสีเนี้ยมันเป็นรังสีในช่วงคลื่นที่เซลล์ของเราเนี่ยได้รับการสั่นสะเทือนเท่ากันเพราะนั้นรังสีตัวนี้มันจึงไปกระตุ้นเซลล์ของเราให้เกิดการสั่นสะเทือนที่เท่ากันผลดีคือมันจะช่วยกระตุ้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราซึ่งมีซึ่งมีอยู่มีอยู่เป็นเป็นล้านล้านตัวนะ สามพัน กว่าชนิดเนี่ยให้มันเกิดการกระตุ้นให้มันเกิดการเจริญเติบโตด้วยนั้นจึงเป็นผลดีว่าเออ พอเราต้องการให้โปรไบโอติกของเราเนี่ยแข็งแรงพอใส่ FIR ลงไปมันจึงทำงานร่วมกับตัวสารอาหารที่ใส่ลงไปในนิรีนได้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมครับจากในรูปที่เห็นเนี่ยงานวิจัยพอร่างกายเราได้รับ FIR ลงไปมันจะส่งผลให้เกิดการดูดซึมผ่านผนังลำไส้ไปที่หลอดเลือดได้เร็วกว่าปกติทั่วๆไปห้าเท่าจะเป็นผลดีทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารได้มากกว่าคนอื่นเร็วกว่าคนอื่นห้าเท่าแล้วส่งผลทำให้เกิดผลลัพธ์หรือสิ่งที่ร่างกายต้องการเอาไปสร้างเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าในขณะที่ใช้วัตถุดิบเท่ากันแต่เราได้ผลผลิตมากเป็นสามเท่าเอ๊ะทำไมถึงวัตถุดิบเท่ากันถึงได้เป็นสามเท่าบางคนสงสัยมาถามผมผมก็บอกว่าการที่เรากินอะไรเข้าไปสมมติคุณกินอะไรเข้าไปอ่าสิบส่วนแต่คุณดูดซึมได้ไม่ถึงสิบส่วนนะครับทุกคนนะตัวผมก็ดูดซึมไม่ถึงสิบส่วนเพราะอะไรครับลำไส้ของเราเนี่ยมันมีการอุดตันมันไม่ใช่ผ่านทะลุลำไส้เราได้สะดวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ไม่มีทางเพราะลำไส้ของเราเนี่ยมันเกิดการผ่าการย่อยผ่านกระบวนการย่อยมาเป็นสิบ สิบปียี่สิบปีบางคนสี่ห้าสิบแล้วไม่เคยมีการดีท็อกเลยเพราะฉะนั้นการดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กจากการย่อยแล้วไปสู่กระแสเลือดเนี่ยมันจึงยากพอยากขึ้นงั้นถ้าใครกินอาหารเข้าไปนะโดยเฉพาะอาหารเสริมเนี่ยมันก็ส่งผลการดูดซึมที่ไม่เท่ากันแต่ FIR เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดการดูดซึมเพิ่มขึ้นห้าเท่าใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดีเพิ่มขึ้นห้าเท่าใครที่แย่อยู่แล้วก็จะกลับมาดีขึ้นจากเดิมอาจจะเท่ากับคนที่ปกติก็คือห้าเท่าข้อดีคือมันจึงส่งผลทำให้ร่างกายของของคนผู้นั้นเนี่ยได้เอาไปใช้ทำสารอาหารที่ร่างกายต้องเอาไปใช้เนี่ยได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าจึงทำให้เขาเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงดีขึ้นดีขึ้นและก็ใครที่แข็งแรงอยู่แล้วก็จะเป็นแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอส่งผลให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยจึงเห็นผลเร็วขึ้นนะครับแล้วคุณก็ save เวลา save เงินทองต่างๆอันนี้คือข้อดีของ FIR เราจะเอามาใส่อยู่ในนิรีนด้วยตอนนี้เรามาดูนะครับเริ่มต้นก่อนที่จะมารู้จักนิรีนผมจะให้เข้าใจถึงระบบการย่อยอาหารก่อนในร่างกายของเราเนี่ยเราย่อยอาหารเนี่ยคนกับสัตว์นะก็ย่อยอาหารได้ไม่เท่ากันแล้วแต่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ถ้าสัตว์เล็กๆนะครับเปรียบเทียบกระต่ายหนูเนี่ยก็จะใช้เวลานิดเดียวไม่กี่ชั่วโมงกวางอาจจะมากหน่อยกว่าสุนัขหน่อยสุนัขก็จะย่อยใช้เวลาหกชั่วโมงถ้าเป็นเอ่อวัวเราเห็นเคยวัวกินมากินหญ้าเสร็จแล้วเคี้ยวเคี้ยวมาเคี้ยวออกมาอยู่ที่กระพุ้งแก้มแล้วก็เคี้ยวแล้วกลืนไปแล้วก็ออกมาอีกอันเนี้ยวัวจะใช้เวลาในการย่อยทั้งหมดเนี่ยหกแปดสิบชั่วโมงนะสุนัขหกชั่วโมงวัวแปดสิบชั่วโมงมนุษย์เราล่ะครับมนุษย์เราแต่กินเข้าปากเข้าไปจนถึงไปเก็บเก็บไว้ที่ลำไส้เนี่ยใช้เวลาสิบสองชั่วโมงนะแล้วก็ค่อยถ่ายออกมานะเพราะฉะนั้นคนก็อยู่ขนาดกลางประมาณสิบสองชั่วโมงแล้วค่อยถ่ายนะครับอันนี้รู้ว่าเป็นความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยเรากินอาหารเข้าไปก็เข้าจากปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวการเคี้ยวเนี่ยก็มีน้ำลายเป็นเป็นน้ำย่อยแล้วอะไมเลสแล้วก็คือกินเคี้ยวมาผ่านมาหลอดอาหารก็จะมาที่ที่กระเพาะเพราะฉะนั้นกระเพาะเนี่ยจะย่อยพวกโปรตีนจะไม่ย่อยพวกคาร์โบไฮเดรตที่ปากเราย่อยพวกแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตนะครับก็ย่อยเป็นเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่นะยังไม่เป็นโมเลกุลเดียวนะส่วนกระเพาะก็จะย่อยพวกโปรตีนก็เป็นโมเลกุลใหญ่ยังไม่เป็นโมเลกุลเดียวจนมาถึงลำไส้เล็กลำไส้เล็กก็จะเข้าไปช่วงต้นช่วงต้นก็จะมีการย่อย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 ช่วงต้นย่อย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 หมดเลยย่อยทั้งไขมันย่อยทั้ง น้ำตาลโมเลกุลใหญ่ย่อยทั้งโปรตีนโมเลกุลใหญ่นะครับจนเป็นโมเลกุลเดี่ยวทั้งหมดเลยน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นกลูโคสฟรุกโตสนะครับแลคโตสแล้วก็ส่วน โปรตีนก็จะเป็นพวกกรดอะมิโนต่างๆที่ร่างกายต้องการส่วนไขมันก็จะเป็นกรดไขมันอันนี้คือโมเลกุลใหญ่น้ำตาลก็เป็นกาแลคโตสเพราะฉะนั้นพอจากลำไส้ย่อยเสร็จแล้วก็จะมีการดูดซึมในช่วงกลางของลำไส้เพราะฉะนั้นมาดูดซึมไปเสร็จแล้วที่เหลือก็จะกลับเก็บไว้ลำไส้ช่วงปลายแล้วก็พอจะถ่ายก็ไล่มาที่ลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นลำไส้ของเราเนี่ยจาก ลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่เนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรนะลำไส้เล็กก็เจ็ดเมตรครึ่งลำไส้ใหญ่ก็เมตรครึ่งก็โดยโดยเฉลี่ยของมนุษย์เรานี้เรามาดูครับเริ่มต้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดการกระตุ้นจากการหิวจากการอยากกินอยู่ที่สมองระบบเป็นอย่างนี้เราจะมีประสาทประสาทของเราเนี่ยรับรู้อาหารไม่ว่าเราจะคิดถึงคิดถึงก็มีการอยากกินได้กลิ่นก็อยากกินมองเห็นก็อยากกินได้สัมผัสก็อยากกินเห็นไหมครับอย่างบางคนเนี่ยคุณได้ยินเขาพูดถึงเรื่องมะนาวบีบมะนาวน้ำลายไหลนะมันมันส่งผลมาได้ที่สมองแล้วสมองก็เกิดการคำนวณส่งมาที่เส้นประสาทและเส้นประสาทก็ไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ผลิตตัวฮอร์โมนไทรอยด์ ที สาม ที สี่ ออกมาเพื่อจะไปกระตุ้นให้น้ำย่อยนะที่กระเพาะลำไส้ออกมาทำงานเพราะนั้นนี่ก็คือการทำงานของเขาแล้วก็พอถึงน้ำย่อยทำงานมันก็เกิดการย่อยใช้เวลาในการย่อยเนี่ยครับประมาณสองชั่วโมงนะครับกักเก็บไว้ก็สิบชั่วโมงแล้วก็ที่เหลือก็ถ่ายออกมาประมาณนั้นนะฮะนี่คือระบบประสาทเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นนะครับพออาหารเราเคี้ยวเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยว ก็จะย่อยออกมามาที่กระเพาะกระเพาะก็มีการบีบย่นบีบรัดตึงเนี่ยคือการบีบขึ้นมาเพราะฉะนั้นในกระเพาะของเราจะเป็นกรดนะครับโดยตัว G cell เนี่ย G cell ในกระเพาะเราจะเป็นตัวกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยเริ่มทำงานสร้างสร้าง ตัวฮอร์โมนขึ้นมาแล้วก็สร้างตัวน้ำย่อยออกมานะครับพอไปอีกตัว chief cell ตัวเนี้ยจะเป็นตัวสร้างน้ำย่อยที่เรียกว่าเปปซินเพื่อย่อยพวกเนื้อสัตว์ย่อยพวกพวกพืชต่างๆพวกโปรตีนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นมันจะย่อยโปรตีนเฉพาะที่กระเพาะของเราหลังจากนั้นพอย่อยจากกระเพาะเสร็จแล้วนะครับโดยโดยโดยน้ำตาลที่เราเคี้ยวออกไปเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่หรือแป้งเนี่ยมันจะผ่านกระเพาะไปที่ลำไส้เลยนะครับไขมันก็กินเข้าไปก็ผ่านไปถึงลำไส้เลยนะครับจะไม่มีการย่อยเพราะฉะนั้นกระเพาะเนี่ยจะย่อยเฉพาะโปรตีนอย่างเดียวนะพวกเนื้อสัตว์หรือพวกพวกพวกพืชผักอย่างเดียวนะเอาโปรตีนออกมาพอไปถึงลำไส้ลำไส้ก็จะแบ่งเป็นสาม สามช่วง คือช่วงต้นช่วงกลางและก็ช่วงปลายกับเก็บของเสียช่วงต้นก็เป็นช่วงที่ย่อยย่อยย่อยเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นในการย่อยของเราเนี่ยช่วงต้นเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ไปสร้างน้ำย่อยสร้างฮอร์โมนเพื่อฮอร์โมนตัวนี้ไปยับยั้งยับยั้งที่กระเพาะไม่ให้สร้างน้ำย่อยออกมามากเกินไปนะไม่ไม่ให้สร้างกรดเอ่อ เอช ซี แอล กรดกรดเกลือมากเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวกระเพาะทะลุนะก็จะไปยับยั้งด้วยพร้อมกับหยุดหยุดการทำงานของกระเพาะแล้วจะมาถึงลำไส้ลำไส้ก็จะมีการกระตุ้น โดยเริ่มการกระตุ้นจากตับนะตับก็สร้างน้ำดีออกมาทำหน้าที่ไปช่วยในการย่อยพวกไขมันนะแล้วก็มีตับอ่อนตับอ่อนก็จะทำหน้าที่ไปสร้างตัวทริปซินเปปซินนะครับก็ย่อยโปรตีนอันนี้ย่อยเป็นโมเลกุลเดี่ยวกรดอะมิโนเลยนะครับไลเปสก็เป็นย่อยพวกไขมันให้เป็นกลีเซอรอล fatty acid กรดไขมันนะครับอะไมเลสก็ย่อยกลูโคสฟรุกโตสแล้วก็นิวคลีเอสจะช่วยย่อยพวกกรดนิวคลีอิกก็คือตัวสารตั้งต้นที่ไปสร้าง ดี เอ็น เอ ออกมาอันนี้คือการย่อยในช่วงต้นแต่ถ้าเกิดเป็นอาหารที่ย่อยแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านไปเลยนะครับอย่างเช่นสารอาหารที่เราผลิตออกมาเนี่ยจากการสกัดเพราะฉะนั้นสารอาหารอะไรก็แต่ที่สกัดมาแล้วเนี่ยมันจึงไม่ต้องผ่านการย่อยทำไมผมถึงให้กินอาหารเสริมของเราเนี่ยกินได้เลยโดยที่ก่อนอาหารสักยี่สิบนาทีเพราะว่ามันไม่ผ่านการย่อยแล้วไงครับพอกินปุ๊บผ่านกระเพาะมาถึงลำไส้ช่วงต้นปุ๊บมันดูดซึมได้เลยมันไม่จำเป็นต้องไปรอการย่อยที่ลำไส้ช่วงต้นแล้วก็มาดูดซึมช่วงกลางเพราะนั้นช่วงกลางจึงเป็นช่วงที่เกิดการดูดซึมมากที่สุดอาหารเราถูกย่อยในลำไส้ตรงช่วงต้นลำไส้เล็กแล้วก็มาลำไส้เล็กช่วงกลางดูดซึมเข้าไปนะครับและสุดท้ายช่วงปลายๆก็จะมีการดูดซึมจากการพวกวิตามินที่ละลายในไขมัน เอ ดี เค บี สิบสอง นะครับพวกนี้คือการดูดซึมที่หลังเพราะนั้นทำไมอย่างเช่น Beyond ทางเซนทำมาให้เรานะแคปซูลข้างนอกถึงเป็นน้ำมันเพราะน้ำมันเนี่ยมันดูดซึมยากที่สุดก็ให้น้ำมันผ่านไปก่อนพอผ่านไปจนถึงปลายลำไส้เล็กแล้วมันให้มันดูดซึมนะครับส่วนตัวเป็นผงก็มันก็จะแตกตัวมาที่หลังมันก็คือผ่านเข้าไปแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้ต้นได้เลยอันนี้คือคือข้อดีของการแบ่งเป็นแคปซูลนอกแคปซูลในนั่นเองเพราะฉะนั้นทำไมถึงให้กินก่อนอาหารเพราะเราจะให้ดูดซึมไปเลยเราไม่ต้องไปปะปนกับอาหารเพราะนั้นมันจะทำให้เกิดการเสียประโยชน์บางอย่างถ้าเกิดมันเกิดการละลายน้ำแล้วมันถูกบดบังจากการย่อยอาหารแล้วมันไม่ดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันเกิดการเสียบางทีเกิดการขับถ่ายออกไปแล้วก็ได้ไม่ครบถ้วนนะครับอันนี้คือคือข้อข้อดีที่ผมให้ให้ทานก่อนแล้วก็ประกอบกับมี เอฟ เอ อาร์ มันจึงทำให้การดูดซึมได้ไวนะได้สูงต่อมาช่วงกักเก็บของเสียก็จะเกิดการเก็บเก็บของเสียขั้นตอนสุดท้ายที่ลำไส้ใหญ่ก็จะประมาณสิบชั่วโมงนะอย่างเราแล้วก็นอนไปตื่นเช้ามาแล้วก็มาถ่ายและคือทั้งหมดระบบการย่อยของมนุษย์เราประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับจนถึงระบบการถ่ายออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายของเราเนี่ยเจอสารพิษแบบนี้นะอย่างที่เขาตรวจมาเนี่ยทำยังไงข้อดีของนิลีนคือนิลีนเนี่ยเขาสามารถที่จะมีตัวพรีไบโอติกที่นอกจากจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยยังสามารถไปจัดการเปลี่ยนแปลงสารพิษพวกนี้นะครับช่วยดูดซับเอาไว้แล้วก็ขับถ่ายออกไปช่วยเปลี่ยนแปลงโมเลกุลบางอย่างแล้วก็ไปช่วยป้องกันทั้งมันเกิดสามารถที่จะไปดูดซึมเข้าไปบางตัวดูดซึมเข้าไปถึงที่ตับแล้วไปช่วยล้างลำไส้ไปช่วยล้างตับให้ด้วยนะครับนี่คือคือข้อดีของตัวสารอาหารที่อยู่ในตัวนิลีนนะเดี๋ยวชี้ให้ดูแยกกันไปเพราะฉะนั้นการที่กินนิลีนไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องสมดุลของระบบลำไส้การย่อยแล้วก็ การล้างสารพิษที่ลำไส้อย่างเดียวมันไปถึงตับด้วยแล้วก็ไม่ใช่เกี่ยวเรื่องระบบการขับถ่ายอย่างเดียวเห็นไหมครับยังช่วยให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตด้วยนะครับนี่คือข้อดีของเขาเพราะนั้นเรามาดูเพราะนั้นโดยโดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีโปรไบโอติกที่เป็นซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะเราพูดถึงจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายเราจะมีจุลินทรีย์ที่ดีกับไม่ดีเราต้องทำให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยเจริญเติบโตอย่าให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันโตมากมายมากกว่าจุลินทรีย์ที่ดีเพราะเราจะคุมไม่อยู่เราจะป่วยเพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยโลกปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าไปไกลมากนะครับถ้าคุณหมอเขาตรวจจุลินทรีย์ถ้าจุลินทรีย์ที่ที่ดีแย่ลงจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมากกว่ากัน ผลก็คือทำให้ร่างกายของเราแย่นะครับมันจะมีผลออกมาแล้วก็พรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีที่เราควรจะได้รับทุกวันทุกวันนะครับเราควรจะมีนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราทานตัวนี้ดีของเราหนึ่งซองอาจจะไม่พอแล้วก็ทานพวกผักต่างๆนะครับผักที่กินเราก็ควรจะสลับผักกันด้วยนะครับโดยเฉพาะผักที่เป็นสีสีแนะนำสลับกันไปนะอย่างเช่นผักสลัดเนี่ยจะเป็นสีสีจืดๆเห็นไหมครับพวกนี้พยายามกินให้ได้ให้ได้ทุกวันนะกินเล็กกินน้อยกินไปเถอะครับซึ่งทั้งโปรไบโอติกพรีไบโอติกรวมกันนะทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าซินไบโอติกเพราะฉะนั้นตัวโปรไบโอติกเนี่ยคือข้อดีคืออะไรมันมีส่วนช่วยในระบบการขับถ่ายนะแน่นอนเลยครับช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หน้าอกเราที่ต่อมไทมัสแต่ต่อมไทมัสเป็นตัวควบคุมเท่านั้นเองดังนั้นถ้าจุลินทรีย์ผิดปกติขึ้นมาเสียสมดุลขึ้นมาภูมิคุ้มกันเราก็แย่ลงระบบขับถ่ายก็แย่ลงการดูดซึมสารอาหารในร่างกายเราก็แย่ลงช่วยหมดเลยแล้วก็สมดุลคือจุลินทรีย์ก็คือระบบทางเดินอาหารเนี่ยตัวพรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลได้ดีมากจำเป็นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกรดไขมันต่างๆสายสั้นๆหมายถึงว่าไม่ได้กรดไขมันใหญ่ๆกรดสั้นๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในการส่งผลในการหมายความกับจุลินทรีย์ทำให้สร้างสารที่เรียกว่าเซโรโทนินเซโรโทนินคืออะไรเซโรโทนินก็คือเป็นสารสื่อประสาทเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งมันมีส่วนช่วยให้เกี่ยวเรื่องอารมณ์ควบคุมควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตต่างๆนะครับโดยจริงๆแล้วเซโรโทนินก็คือผลิตที่ในลำไส้เนี่ยในจุลินทรีย์เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สมอง สิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีผลเกี่ยวเรื่องทำให้อารมณ์ดีหลับสบายนะครับแล้วก็ตัวเซโรโทนินก็เป็นส่วนหนึ่งนะกรดอะมิโนที่ผลิตร่วมกันที่ผลิตเป็นเซโรโทนินก็เป็นส่วนในการผลิตตัวสารเมลาโทนินด้วยที่ทำให้คนเราเอ๊ะทำไมเมลาโทนินกินมันแล้วหลับสบายเนี่ยครับเซโรโทนินสามารถแปลงเป็นเมลาโทนินได้ทำให้หลับสบายได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถสร้างเซโรโทนินมันช่วยให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยเข้าที่ระบบจิตระบบอารมณ์สุขภาพดีนะเมื่อมีเซโรโทนินเพราะนั้นนี่คือข้อดีของจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นเราควรจะเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ดีเอาไว้นะครับเพราะนั้นเราถึงใส่พรีไบโอติกเข้าไปมากมายเพราะนั้นการเสียสมดุลของจุลินทรีย์จึงมีผลต่างๆนะครับไม่ว่าผิวหนังหัวใจสมองปอดแล้วก็ระบบเมตาบอลิซึมหรือระบบการเผาผลาญนั่นเองนะครับเรามาดูกันถ้าเกิดว่าการเสียสมดุลของจุลินทรีย์เนี่ยนะครับมีผลเกี่ยวกับร่างกายมากมายระบบต่างๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะเราจะพบในระบบการย่อยอาหารเริ่มต้นเลยเพราะนั้นการสูญเสียสมดุลของจุลินทรีย์ระบบการย่อยเนี่ยมาก่อนเพื่อนและสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดระบบของจุลินทรีย์ที่เสียสมดุลก็คือง่ายๆก็ส่วนใหญ่ก็คือพวกแอลกอฮอล์นะเชื้อโรคยาปฏิชีวนะหรือความเครียดแล้วก็เพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็ควรจะงดงดนะครับหรือก็ไม่ไม่อย่าไปอย่าไปทานแล้วก็ใครที่ ใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยๆหรือเติมเชื้อโรคเข้าไปก็ทำให้สมดุลจุลินทรีย์เสียสมดุลได้นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาการต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับเริ่มต้นอาจจะมีมีกลิ่นปากบ้างหรือระบบการย่อยมีอาหารเบื่ออาหารบ้างระบบการขับถ่ายไม่ดีบ้างนะหรือการบางคน สมดุลเสียไปปุ๊บเกิดสารอาหารที่มันเป็นพิษหรือสารอาหารของเสียที่กินเข้าไปมีเชื้อราปุ๊บคุณท้องร่วงท้องเสียเลยนะครับบางคนเกิดการคลื่นไส้เลยนะครับจนไปถึงระบบสมองมีปัญหาเลยเพราะว่าเซโรโทนินไม่ไม่สร้างมาไม่เพียงพอแล้วนะครับปัญหาเรื่องการควบคุมระบบสมองแล้วควบคุมระบบลำไส้กระเพาะเป็นหมดเลยเห็นไหมครับแล้วจุลินทรีย์มีความสำคัญมากนะนะครับ ท้องผูกท้องเสียก็เกิดจากการการดูดซึมลำไส้ที่ไม่ดีก็ก็มีผลนะครับอันนี้คือคือข้อดีของจุลินทรีย์ของเราต้องมีเอาไว้นะครับมีอาการเหงือกบวมบ้างแพ้สารพิษอะไรต่างๆเป็นผื่นอะไรพวกนี้มันผลตามมาจากจากอาหารซึ่งอาหารนั้นเราไม่มีจุลินทรีย์เป็นตัวช่วยทำลายช่วยป้องกันอันนี้คือคือเป็นข้อเสียของคนที่ จุลินทรีย์เสียสมดุลเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่แพ้อาหารบ่อยๆเนี่ยปัญหาคือจุลินทรีย์เนี่ยเสียสมดุลไปจุลินทรีย์เนี่ยที่ดีมันแย่ลงมันแย่ลงส่วนหนึ่งก็คือจุลินทรีย์แย่ลงเพราะมันมีผลเกี่ยวเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันมีผลเกี่ยวเรื่องจัดการพวกสารพิษหรืออาหารอาหารของเสียด้วยเนี่ยนะครับจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์จึงมีผลมากจนถึงระบบประสาทเลยเพราะฉะนั้นเรามาดูฮะอย่างถ้าจุลินทรีย์เสียสมดุลไปเนี่ยมีผลเสียอะไรบ้างอ่าอันดับแรกคือระบบย่อยอาหารอย่างที่บอกนะครับมันจะส่งผลให้เกิดโรคตามมาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานประเภทสองโรคอ้วนโรคหัวใจโรคหลอดเลือดภูมิคุ้มกันเหมือนกันทำให้ภูมิคุ้มกันเราลดลงเมื่อภูมิคุ้มกันลดลงคุณก็เป็นภูมิแพ้บางคนเป็นโรคถึงขนาดแพ้ภูมิตัวเองนะครับอันนี้คือไปหลายอย่างเลยรูมาตอยด์ก็เป็นได้นะฮะไทรอยด์ก็เป็นได้เพราะนั้นนี่คือจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยครับระบบประสาทก็มีผลนะครับก็คือว่าทำให้ผลิตเซโรโทนินไม่ค่อยดีก็คือการควบคุมการนอนหลับไม่ดีผลิตเมลาโทนินไม่ค่อยได้ลำไส้มีปัญหาเกิดระบบสมองมีปัญหาเกิดพาร์กินสันอัลไซเมอร์โรคซึมเศร้าผิวหนังก็มีผลนะเป็นผื่นเป็นสิวนะคนที่เป็นอะไรเล่นหน่อยก็เป็นแผลแล้วนะครับเป็นสิวง่ายๆไม่หายสักทีเป็นผื่นง่ายๆอันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์โรคต่างๆโรคสะเก็ดเงินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จากการวินิจฉัยนะครับเขาก็ตรวจที่อุจจาระแล้วก็ดูว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีชนิดใดบ้างถ้าปริมาณไม่มากนะครับทางการแพทย์ก็จะให้ทานจุลินทรีย์นะครับแล้วค่อยหรือไม่ก็ให้ทานตัวพรีไบโอติกอาหารจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นความไม่สมดุลของจุลินทรีย์จึงมีผลเสียรุนแรงได้ไปทั่วร่างกายเลยนะครับ